ลองมหาสวัสดิ์เพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนของชาวจังหวัดนนทบุรีด้วย มีการไปยื่นคำร้องต่อศาลปกครองเมื่อช่วง 14 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไร เราจะไปติดตามจากคุณณัฐนลินคงมั่นค่ะ คุณณัฐนลินเชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะนางทศสิริภูลนวลนะคะชาวบางบัวทองก็ได้เป็นตัวแทนของชาวบ้านนะคะเดินทางมายื่นคำร้องให้ศาลปกครองนะคะไต่สวนฉุกเฉินค่ะเพื่อให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะคะในกรณีการกู้ทางหลวงหมายเลข340นะคะแล้วก็ทางหลวงกาญจนาภิเษกนะคะโดยขอให้ระงับการกู้เส้นทางหมายเลขนี้เอาไว้ก่อนนะคะจนกว่าที่จะมีการหารือร่วมกันถึงแผนในการจัดการน้ำนะคะเนื่องจากว่าการกู้ถนนเส้นนี้เนี่ยจะต้องมีการสูบน้ำเข้าไปในพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนนะคะแล้วก็ทำให้ปริมาณน้ำที่ท่วมขังอยู่แล้วเนี่ยท่วมขังสูงเพิ่มขึ้นอีกจึงอยากให้ศาลปกครองมีคำสั่งให้ระงับเรื่องตรงนี้เอาไว้ก่อนพร้อมกันนี้ยังขอให้ ระงับการปิดประตูระบายน้ำ บริเวณคลองมหาสวัสดิ์นะคะตรงจุดที่เชื่อมต่อกับพื้นที่เขต จังหวัดนนทบุรีทั้งหมดนะคะ ก่อนที่จะมีการหารือร่วมกันอย่างเป็นระบบนะคะว่าจะมีแผนการจัดการน้ำอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ ข้อเรียกร้องของชาวบ้านนี่มีสองเรื่องแล้วเรื่องที่บอกว่าทางชุมชนเนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจที่จะเปิดปิดประตูระบายน้ำกับกรุงเทพมหานครด้วย เรื่องนี้มีการยื่นคำร้องไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ตรงนี้เป็นรายละเอียด ในคำร้องนะคะหลังจากที่ให้ศาลปกครองมีคำสั่งคุ้มครองตรงนี้แล้วแล้วก็ต้องการให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางรัฐบาลสปพหรือว่าทางกทมเนี่ยนะคะก่อนที่จะดำเนินการแก้ปัญหาในเรื่องของการระบายน้ำเนี่ยอยากจะให้นำตัวแทนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมขังเนี่ยเข้าไปเจรจาแล้วก็วางแผนร่วมกันในแต่ละพื้นที่ค่ะ
ก็แต่ว่าเรื่องของการเปิดประตูระบายน้ำทั้ง3คลองอย่างที่บอกว่าเป็นลักษณะของขั้นบันไดเนี่ยชาวบ้านรู้สึกยังไงคะยัง พอใจหรือว่าไม่พอใจยังไงไหมคะ
เบื้องต้นชาวบ้านก็พอใจนะคะที่มีการเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มขึ้นอีกแต่ว่าในสถานการณ์ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อเปิดประตูระบายน้ำออกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
น้ำเนี่ยยังไม่มีการระบายไปจนถึงที่สุดนะคะก็ยังคงค้างอยู่ในละแวกนั้นทำให้น้ำเนี่ยไม่ได้ระบายออกจากพื้นที่เพราะฉะนั้นชาวนนทบุรีจึงอยากให้มีการระงับเอาไว้ก่อนแล้วก็ นำตัวแทนของแต่ละพื้นที่เนี่ยเข้าไปเจรจาร่วมกันค่ะ
ค่ะแล้วทางศาลได้รับเรื่องเอาไว้เรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นยังไงคะ
ก็ในวันนี้ก็ทางศาลก็ได้รับคำร้องเอาไว้แล้วนะคะแต่จากการที่สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ย วันนี้คงจะยังไม่มีคำสั่งอะไรออกมานะคะโดยคาดว่าเร็วที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณณัฐนรินทร์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐนรินทร์คงมั่นนะคะก็ติดตามเรื่องของการที่ชาวตัวแทนชาวบ้านบางบัวทองนะคะที่ยังไม่พอใจกับข้อเรียก
สวัสดีค่ะ